สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2559 ค่ะ สำหรับในราคาทองคำในคืนนี้นะคะ นายเจมส์บุลลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์กล่าวว่า การคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับต่ำเกินไปเป็นเวลานานเกินไป อาจจะสร้างภาวะไร้เสถียรภาพทางการเงิน ด้านนายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกกล่าวว่า เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยในมิถุนายนหรือกรกฎาคมนี้ แม้มีความเสี่ยง ซึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ที่อังกฤษจะออกจากสหภาพยุโรป อย่างไรก็ตาม คืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่เดือนเมษายน ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก 511,000 ยูนิต ในเดือนมีนาคม เป็น 521,000 ยูนิต ที่อาจจะมีผลต่อเงินดอลลาร์สหรัฐ และราคาทองคำ ในกรณีที่ตัวเลขออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ ซึ่งสัปดาห์นี้ประเด็นที่ต้องติดตามคือ GDP ไตรมาส 1 ปี 2559 ของสหรัฐ และคำแถลงของประธานเฟดว่าจะมีการส่งสัญญาณว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายนหรือไม่ หลังจากการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดระบุว่าเฟดอาจเปิดทางขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมิถุนายน ถ้าข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาส 2 มีแนวโน้มแข็งแกร่งขึ้น คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 1,224 ถึง 1,260 เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลา 3 ทุ่มมียอดขายบ้านใหม่ และดัชนีภาคการผลิตเขตริชมอนด์ และเริ่มติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมาบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ